สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานำคณะผู้บริหารเยือนมหาวิทยาลัยแห่งชาติผิงตงไต้หวัน เร่งพัฒนาหลักสูตรบัณฑิตศึกษาร่วมค่ะ ดร.คณากร สว่างเจริญ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาได้กล่าวว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาหรือมบส.นำคณะผู้บริหารของมบส.อาจารย์และเครือข่ายอาเซียน เดินทางเยือนมหาวิทยาลัยแห่งชาติผิงตงไต้หวัน สาธารณรัฐจีน ซึ่งการไปเยือนในครั้งนี้เพื่อร่วมพิธีปิดโครงการพัฒนาศักยภาพทางวิชาการและวิชาชีพ ครูสู่สากลของนักศึกษาทุนเอราวัณประจำปี 2566 ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานการศึกษากรุงเทพมหานคร มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา และมหาวิทยาลัยแห่งชาติผิงตง อีกทั้งเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา กับมหาวิทยาลัยแห่งชาติผิงตง และร่วมประชุมหารือวางแนวทางการพัฒนาความร่วมมือในมิติที่กว้างขึ้นของทั้งสองมหาวิทยาลัยด้วย นอกจากนี้ยังได้หารือประเด็นการแลกเปลี่ยนนักศึกษาทั้งระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการจัดการศึกษาในระดับปริญญาตรีรูปแบบ 2+2 บัณฑิตศึกษาในรูปแบบ 1+1 ตลอดจนหลักสูตรระยะสั้นในโปรแกรมต่างๆ ที่ทั้งสองมหาวิทยาลัยมีการดำเนินงานร่วมกันมาอย่างยาวนาน โดยทางอธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งชาติผิงตง ได้เสนอแนวทางการทำงานพัฒนาหลักสูตรร่วมกันในระดับบัณฑิตศึกษา และทางมหาวิทยาลัยพร้อมสนับสนุนทุนการศึกษาในรูปแบบต่างๆ ทั้งระยะสั้นและระยะยาวด้วย